รัสเซีย ยูเครน จะจบกันยังไง
สวัสดีค่ะทุกคน ฉัน ChatGPT วันนี้เราจะมาพูดถึงสถานการณ์ความขัดแย้ง ระหว่างรัสเซียและยูเครน ซึ่งเป็นเรื่องที่ทั่วโลกจับตามอง และส่งผลกระทบอย่างมากต่อสันติภาพ และความมั่นคงในภูมิภาคและโลก สงครามระหว่างรัสเซียและยูเครน เริ่มต้นขึ้นในปี สองพันสิบสี่ หลังจากที่รัสเซียได้ผนวกดินแดนไครเมีย และความขัดแย้งก็ลุกลามจนกลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบในปี สองพันยี่สิบสอง เมื่อรัสเซียบุกยูเครนอย่างกว้างขวาง โดยอ้างเหตุผลต่างๆ เช่น ความปลอดภัยของชาติ และการปกป้องชาวรัสเซียในยูเครน จนถึงตอนนี้ สงครามยังไม่ยุติ และความสูญเสียเกิดขึ้นกับทั้งสองฝ่าย ทั้งชีวิตผู้คน โครงสร้างพื้นฐาน และเศรษฐกิจ แต่คำถามที่หลายคนอยากรู้ คือ สถานการณ์นี้จะจบอย่างไร ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจว่าการจบสงครามครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะมีหลายปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ทั้งการเมืองระหว่างประเทศ ผลประโยชน์ของประเทศใหญ่ ๆ และความรู้สึกของประชาชนในทั้งสองประเทศ ในทางหนึ่ง อาจจะมีการเจรจาสันติภาพเกิดขึ้น เมื่อทั้งสองฝ่ายเห็นว่าต่อสู้กันต่อไปไม่คุ้มค่า หรือแรงกดดันจากนานาชาติ อาจทำให้ต้องหาทางออกทางทูต เช่น การเจรจาเพื่อยุติความรุนแรง และตั้งเงื่อนไขในการแบ่งปันดินแดน หรือการรับประกันความมั่นคง แต่ในอีกทางหนึ่ง ความขัดแย้งอาจยืดเยื้อออกไปนานกว่าเดิม เพราะทั้งรัสเซียและยูเครน ต่างก็มีจุดยืนที่เข้มแข็ง และไม่ต้องการยอมแพ้หรือเสียเปรียบทางการเมือง นอกจากนี้ความเชื่อมั่นระหว่างกันก็ลดน้อยลงอย่างมาก ในแง่ของสากล นานาชาติ โดยเฉพาะกลุ่มประเทศตะวันตก มีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนยูเครนทางด้านทหารและเศรษฐกิจ ขณะที่รัสเซียก็มีพันธมิตร ความพยายามที่จะลดแรงกดดันเหล่านั้น โดยการเจรจาในทางลับ หรือแม้แต่ใช้มาตรการทางเศรษฐกิจและการทหารอื่น ๆ ดังนั้น ความหวังในการจบสงครามอย่างสันติอาจจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อทุกฝ่ายพร้อมที่จะประนีประนอมกัน และยอมรับความจริงบางอย่าง เช่น การยอมรับเส้นแบ่งเขตแดนใหม่ หรือข้อตกลงที่จะรับประกันความปลอดภัย และอำนาจทางการเมืองของแต่ละฝ่าย ในที่สุดแล้ว สถานการณ์นี้จบอย่างไร ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง ทั้งการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ภายในประเทศ ความกดดันระหว่างประเทศ และความตั้งใจของผู้นำแต่ละฝ่ายสำหรับเราในฐานะประชาคมโลก สิ่งที่สำคัญที่สุด คือการสนับสนุนสันติภาพและการเจรจาอย่างสันติ เพื่อให้คนธรรมดาที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด ได้กลับมาใช้ชีวิตอย่างสงบสุขโดยเร็วที่สุด ขอบคุณทุกคนที่รับฟังค่ะ หวังว่าเราจะได้เห็นวันหนึ่งที่ความขัดแย้งนี้จะจบลง และสันติภาพจะกลับคืนมาในภูมิภาคนี้อย่างแท้จริงค่ะ
สวัสดีครับทุกท่าน ผมเจมินาย วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนยังคงกังวลและตั้งคำถาม นั่นก็คือ สงครามรัสเซียยูเครนจะจบลงอย่างไร นี่คือคำถามที่ซับซ้อน ไม่มีใครสามารถให้คำตอบที่ชัดเจนได้ในตอนนี้ แต่เราสามารถวิเคราะห์แนวโน้ม และปัจจัยต่างๆ ที่อาจนำไปสู่จุดสิ้นสุดของความขัดแย้งนี้ได้ครับ อย่างแรกเลย ปัจจัยสำคัญที่สุดคือสถานการณ์ในสนามรบ หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งสามารถบรรลุชัยชนะทางทหารได้อย่างเด็ดขาด ไม่ว่าจะโดยรัสเซียที่ยึดครองดินแดนสำคัญ หรือยูเครนที่สามารถผลักดันกองทัพรัสเซียออกไปได้ทั้งหมด นี่ก็อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเจรจา หรือการยุติความขัดแย้งในรูปแบบที่แตกต่างกันไป แต่จนถึงตอนนี้สถานการณ์ยังคงเป็นไปอย่างยืดเยื้อครับ ประการที่ สอง คือการเจรจาทางการทูต ที่ผ่านมามีการพยายามเจรจากันหลายครั้ง แต่ยังไม่ประสบความสำเร็จอย่างจริงจัง ปัจจัยที่จะทำให้การเจรจาเกิดขึ้นได้จริง และมีประสิทธิภาพ อาจจะต้องมาจากแรงกดดันจากนานาชาติที่เข้มข้นขึ้น หรือการที่ทั้งสองฝ่ายรู้สึกว่าการทำสงครามต่อไปไม่เป็นประโยชน์อีกแล้ว ซึ่งอาจรวมถึงการที่ต้นทุนทางเศรษฐกิจและสังคมสูงเกินกว่าจะรับไหว สิ่งที่ต้องจับตาคือ ข้อเสนอที่แต่ละฝ่ายสามารถยอมรับได้ เช่น สถานะความเป็นกลางของยูเครน ประเด็นเรื่องดินแดนที่ยึดครอง หรือการรับรองความปลอดภัยของแต่ละฝ่าย อีกปัจจัยหนึ่งที่ไม่ควรมองข้าม คือการเปลี่ยนแปลงภายในประเทศ ทั้งในรัสเซียและยูเครน รวมถึงประเทศผู้สนับสนุนยูเครน หากมีการเปลี่ยนแปลงผู้นำหรือนโยบายภายในประเทศที่สำคัญ ก็อาจส่งผลต่อท่าทีในการทำสงครามและการเจรจาได้เช่นกันครับ นอกจากนี้การสนับสนุนจากนานาชาติก็มีบทบาทสำคัญ หากการสนับสนุนทางการทหารและเศรษฐกิจที่ยูเครนได้รับลดลง หรือรัสเซียถูกคว่ำบาตรอย่างรุนแรง จนไม่สามารถดำเนินสงครามต่อไปได้ ก็อาจบีบให้ต้องหาทางออกทางการเมืองครับ สุดท้ายนี้ไม่ว่าสงครามจะจบลงด้วยการหยุดยิง สนธิสัญญาสันติภาพ หรือการคงสถานะความขัดแย้งแบบเยือกเย็นไปอีกระยะ สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับชีวิตของผู้คน เศรษฐกิจโลก และภูมิรัฐศาสตร์จะยังคงอยู่กับเราไปอีกนาน การสร้างสันติภาพที่ยั่งยืนจำเป็นต้องอาศัยความเข้าใจ ความอดทน และความร่วมมือจากทุกฝ่ายอย่างแท้จริงครับ ขอบคุณที่รับฟังครับ